ครับ สวัสดีครับ ก็ พามาชมไร่ขนุนของผมนะครับงานนี้ อันนี้พิกัดอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอจตุรพักตรพิมาน นะครับ พิกัดอยู่กับที่ทำความสะอาดครับหายไป เป็นปีครับเพิ่งจะกลับมาใหม่ครับ นี่ครับจะมีที่เวลาครับ มาทำความสะอาดครับ ก็จะทำอย่างนี้ครับเลย ถางหญ้าออกเข้าสนามนี้ครับเหมือนกันนะครับผม ดูครับดูดูสภาพความเป็นจริงครับ เราไม่ได้อยู่เป็นปีครับไม่ได้ดูแล ไม่มีใครดูแลให้ครับผม ช่วงนั้นมีธุระ หลายๆอย่างครับ ขาดการดูแลขนุนก็ต้องตายครับตัวนี้เคยออกลูกมาแล้วครับเคยได้ขายแล้วครับเนี่ย เคยได้ขายแล้วครับดูครับดูไร่ทั้งที่ทั้งหมดหกไร่ครับสองร้อยยี่สิบต้น ไม่รู้ว่าเขาจะเหลือสักกี่ต้นครับวันนี้ดูครับเหลือที่ยังเหลือแล้วก็ยังมีอยู่ครับ มันยังครับต้องเอาเอาครับต้องหญ้าดูหญ้าครับหญ้าสูงมากครับ ต้องมาถางหญ้าออกใช้ระบบน้ำใหม่ครับ ไม่รู้ว่า สองร้อยยี่สิบต้นในที่หกไร่นี่ จะเหลือสักกี่ต้นเลยครับต้นนี้ครับยังไม่ตายครับหญ้าขึ้นท่วมเลยครับ นี่แหละครับขนุนทองประเสริฐครับ แต่ก่อนผมก็มาดูครับสะอาดสะอ้านครับระบบน้ำครับสายน้ำครับ พอมีธุระหน่อยหนึ่งครับ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ผมครับเป็นระบบน้ำครับ โซลาร์เซลล์ครับ ไม่ได้มาปีหนึ่งครับ ก็เขายังมีเขายังไม่ตายหมดก็ถือว่าโชคดีแล้วครับผม นี่ก็ต้นพยุงครับอันนี้ เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วครับพยุงต้นนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ เช้าๆครับมาให้ชมก่อนก่อน ว่าขนุนเราเหลือเท่าไหร่ครับ <coughs> สภาพความเป็นจริงครับผม ดูครับสูงหญ้าสูงท่วมหัวเลยครับเดี๋ยวเดินเข้าดูใกล้กันเลยครับผม ให้ชมเลยว่าหญ้าขนาดไหนดูครับผม นี่ครับระบบน้ำเรา สายสนี้ครับดูหญ้าครับดูนี่ หมดสภาพครับดูต้นมะขนุนเราครับผม ครับลงทุนไปไม่ใช่น้อยครับ ครับดูสภาพครับดูเขายังยังจะมีชีวิตอยู่ครับขณะเขาไม่ได้ดูแล ไปเป็นปีครับผมลูกเขาก็ทิ้งกันร่วงเลยหมดครับแต่ก่อนเขาออกลูกผมตอนผมไปเลย ตอนนี้เขากลับมาก็ ปีกว่าๆแล้วครับผม ผมไม่ได้ดูแลเขา ดีเขายังมีชีวิตอยู่ครับดูเรื่องต้นไม้ครับ ผมกลับมาครั้งนี้ผมคิดว่าเขาจะไม่มี เขานึกว่าเขาจะตายกันหมดแล้วเขาก็ยังมีอยู่ครับเขายังยืนรอเราอยู่ครับผม ครับเขายังรอเราอยู่ครับผม ดูทางหนูทางแล้วก็วิ่งเป็นทางเลยครับ นี่ครับต้นขนุน นี่แหละครับผม นี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากครับต้นนี้ เขายังรอเราอยู่ครับขณะเราไปเป็นปีกว่าแล้วครับดูดิครับดูหญ้าครับดูดูดูครับดู ครับดูครับดูสภาพครับหน้าหายใจหายหมดครับ ครับดูดูความเป็นจริงครับขนุนต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับเนี่ย เลยเจ็บไปขาหลายครั้งหลายรอบแล้วครับดูเขาตายครับ นะครับก็ดูสิครับหญ้าครับดูดู ดูครับมันจะต้นใหญ่ๆนะครับไม่ใช่ต้นเล็กนะครับ ที่หกไร่ตรงนี้ครับหกไร่กว่าๆครับ เกือบเจ็ดไร่แล้วครับผม ทำอย่างดีครับสมัยก่อนก็เหมือนสวนยางของเขาแล้วนะครับ ระเบียบเรียบร้อยระบบน้ำอย่างดีครับ ดูครับต้นยังอยู่ครับยังอยู่เยอะอยู่นะครับผม นี่ต้นนี้ครับผม <coughs> ต้องรีบครับต้องรีบทำ ครับต้องรีบจ้างคนมาทำครับ ใช้ระบบน้ำใหม่ครับดันน้ำขึ้นมาให้ถึงครับนี่ครับ ยังครับยังมีอยู่ครับยังมีอยู่หลาย เป็นต่างก็เป็นร้อยต้นเลยหรือว่าแปดเก้าสิบต้นแล้วครับยังเหลืออยู่นะครับผมจากร้อยยี่สิบต้นครับผม ครับก็เห็นว่าผมยังโชคดีอยู่นะครับเพราะผมไปตั้งปีหนึ่งปีกว่าปีสองสามเดือนนี่แหละครับดูหญ้าครับดู ครับแต่ก่อนไปใช้ไม่มีหญ้าอย่างนี้หรอกครับเป็นสะอาดสะอาดหมดครับ ระบบน้ำเปิดปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บหมดครับ ครับสภาพความเป็นจริงครับ กั้นใจดูครับดู ไล่ตัวเองครับ ครับดูนี่ก็ยัง ปลายก็แห้งตายบางต้นเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าหญ้าเขาคุมเขาแย่งอาหารหมดครับ ทำใจครับทำใจดูครับแถวนี้หญ้าครับแถวหญ้าครับดู ดูครับดูความเป็นจริงครับผม ดูความเป็นจริงครับ ครับ น้ำระบบน้ำถึงลา มีแสงเขาก็จะออกครับนี่ครับดู กับดูความเป็นจริงครับดูความเป็นจริง ต้องทำใจให้ได้ครับ อืมแล้วก็ตายครับเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบต้นนี่แหละครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้อนาคตอนุอะไรอะไร โลคอนโดเลยครับนี่ผมลองปลูกต้นหนึ่งเขายังไม่ตายครับทนเหมือนกันนี่หว่านี่ครับนี่ นึกว่าเขาจะไม่ทนผมมาลองปลูกเขาก็ทนเหมือนกันครับ นี่นะครับผมมันก็ที่ ให้เขาปลูกมันครับดูเขาปลูกมันปีนี้เขาไม่มีคุณภาพเหมือนกันครับมันปีนี้ ปุ๋ยไม่ถึง อันนี้ที่ตัวนี้ให้เขาเช่าครับนี่ ก็ แสดงว่าปุ๋ยไม่ถึงครับปลูก มันสำปะหลังปีนี้เลยเป็นต้นเล็กๆนี่แหละครับสภาพความเป็นจริงครับผม เอามาให้ชมครับ ครับเดี๋ยวก็ จะทำการนั่นแหละครับผม ทำการทำความสะอาดแล้วดูแลเขาแล้วครับผม ทีนี้ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ